สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบริษัทสายพิณรถมือสองฉะเชิงเทราของเรานะครับ และผมหนุ่มโจ้คนหน้ามนคนบางค้า วันนี้ในมาในนามของ อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับผม วันนี้นะครับข้ามกระโดดกันบ้าง มาเป็นฝั่งของทางรถเก๋งกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง ราคาจะเป็นยังไง แล้วยังน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ตัวนี้สีขาวจั๊วะเลยนะ ดูรอบๆคันแล้วโอ้โห สวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้เป็นตัว G เลยนะครับ ดูรอบๆคันแล้วนี่ถือว่า ไม่มีที่ตินะ แล้วก็ดูสวยตัวนี้นะครับ ยาริสตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับผม อ่า บางลูกค้าอาจจะไม่ชอบห้าประตูนะ ก็ลองมาสัมผัสแล้วลองขับกันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris สี่ประตูตัวนี้ ผมหนุ่มโจ้การันตีเลยครับว่าขับสนุกแล้วดูดีมากเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ ว่ารถมีออปชั่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ เราเริ่มจากทางด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกระบังลมใหญ่โตเลยนะครับ เป็นตัวโฉมใหม่นั่นเองนะครับ โอ้โห สีดำดุเลยนะครับ ตัดกับสีขาวได้ลงตัวเลยนะ พร้อมทางด้านไฟส่องสว่างครับ ตัวนี้เป็นระบบโปรเจคเตอร์นะ โอ้โห ให้ลำแสงที่พุ่งไกลนะครับผมการขับขี่ตอนกลางคืนนี่รับรองเลยนะครับว่าสว่างไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆเลยเนาะและก็ยังมี super daylight มาให้ด้วยนะครับอยู่ทางด้านล่างนั่นเองโอ้โหดีเยี่ยมเลยนะครับและตัวนี้ยังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัดด้วยครอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำนะดูสปอร์ตขึ้นเลยและตัวนี้ยังใส่สเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยสีดำด้านล่างนั่นเองครับถือว่า โหแค่ด้านหน้านี้ก็ถือว่าหล่อสวยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับเราไปดูทางด้านข้างๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจมาบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากที่กระจกมองข้างเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้ด้วยทางด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นไฟหลอดนั่นเองนะแล้วก็กระจกมองข้างเขาก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับคือสีขาวนั่นเองถือว่าโอเคครับสวยเลยนะครับเก็บงานได้ดีเยี่ยมนะแล้วก็มือเปิดประตูตัวนี้เป็นโครเมียมเลยนะครับผมอ่าอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเนาะแล้วก็มีครอบกันรอยมาให้ด้วยภายด้านในนะครับ ถือแล้วดูแล้วอืมสวยมากนะครับผมอ่าสวยมากจริงๆและยังมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับเพิ่มทรงดูสปอร์ตนั่นเองนะตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไปดูทางด้านหลังกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรอีกไหมนะครับอย่างที่บอกนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับผมไฟท้ายเขานี่ สวยนะครับสวยมากจริงๆนะผมยังแอบชอบใจเลยนะเขาทำได้ลงตัวและเพียวมากเลยนะครับตัวนี้อ่าและแต่ลูกค้าดูมุมมองดูเลยนะครับเหมือนกับอ่าหยดน้ำนะครับผมอ่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านเลยเนาะแต่ผมบอกว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะและก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยครับอ่าสไปเลอร์หลังนั่นเองนะครับติดมาจากตัวรถเลยสีดำนั่นเองโอ้โหตัดกับสีขาวได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับผมทางด้านบนนะครับหลังคาก็เป็นที่รับสัญญาณหรือเสาวิทยุนั่นเองนะครับมาในแนวของครีบฉลามนั่นเองให้ดูเท่ดูหรูดูสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้และยังมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับในการขับขี่ถอยหลังนั่นเองนะและยังมีไฟทับทิมทางด้านท้ายมาให้ด้วยถือว่าลงตัวครับคันนี้นะสุดๆจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน ที่เก็บอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าเนาะหรือที่เก็บสัมภาระสำหรับเจ้า Toyota Yaris ตัวนี้จะกว้างขวางขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูครับ ครับสำหรับที่เก็บสัมภาระของเขานะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับถือว่ากว้างขวางมากเลยนะครับกว้างขวางมากเลยนะตัวนี้สามารถบรรทุกของได้หนักเป็นร้อยๆกิโลเลยนะครับถือว่ากว้างขวางนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ชอบห้าประตูเนาะก็ลองมองหาสี่ประตูซีดานตัวนี้นะสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะผมหนุ่มโจ้แนะนำเลยครับ มากันต่อครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับเรามาดูทางด้านช่วงล่างของเขาบ้างดีกว่านะครับสำหรับล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กแอนดรอยจากโรงงาน Toyota เลยนะครับมาพร้อมกับยางดันล็อปนะครับให้ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับโอ้โหให้ความนุ่มนุ่มนวลกระชับสุดยอดเลยคันนี้นะถือว่าลูกค้าได้เดิมๆได้ความหรูของเขาไปเลยนะสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้และราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันทางด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างไปดูกันครับครับสำหรับภายในเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับโอ้โหเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะแล้วมาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำภายในสีดำทั้งคันเลยถือว่าดุตัดกับตัวสีรถเลยนะครับตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยตัวนี้อย่างที่บอกนะครับตัวท็อปเลยเนาะมาพร้อมกับคุณเป็นกุญแจ keyless นะครับผมสองดอกเลยนะตัวนี้โอ้โหสุดเลยนะครับผมและตัวนี้ก็เป็นปุ่ม push start ของเขานั่นเองเนาะ start stop นะครับถือว่าสวยเนาะสมราคาจริงๆเลยนะครับทางด้านพวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านนั่นเองนะครับมี multifunction มาให้ครบครันเลยนะไม่ว่าเป็นทางด้านเครื่องเสียงหรือโทรศัพท์ลูกค้าก็สามารถไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมและนี่คือมุมมองจากที่ด้านหน้าของเขานะครับเลขบัตรเรือนไมล์เนาะก็จะประมาณนี้เลยคันนี้ผ่านการใช้งานมาแค่ สี่หมื่น กิโลเองนะโอ้โหยังใช้งานน้อยนะครับผมและก็ทางด้านมัลติมีเดียนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ของเขาอยู่ครบคันเลยเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับตัวนี้ของโตโยต้าแท้เลยนะแอร์ครับตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะครับโอ้โหสวยหรูเลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดนะตัวนี้มีโหมด speed มาให้ลูกค้าด้วยเอาไปขับขี่เพื่อความสนุกนะครับผมทางด้านความปลอดภัยก็ยังมีแอร์แบ็กคู่มาให้ด้วยนะครับผมถุงลมนิรภัยทางด้านคนนั่งนะครับและก็ฝั่งคนขับนะครับให้มาครบครันเลยถือว่าสวยจบเลยนะครับคันนี้ภายในก็จะประมาณนี้ถือว่าโอ้โห สวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอนหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าจะหรูขนาดไหนไปชมกันครับครับสำหรับที่นั่งตอนหลังเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกว้างขวางเลยอ่ะเดี๋ยวหนุ่มโจ้พาเข้าไปดูดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับอือหือกว้างขวางนะครับเบาะก็นิ่มนั่งสบายเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะทางด้านหน้าก็ยังมาพร้อมกับอ่าที่เก็บสัมภาระเก็บเอกสารนะครับถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้นะก็ถือว่ากว้างขวางนั่งได้สบายนะครับไม่คับแคบนะตัวนี้ฟังก์ชันเขาครบจริงๆช่องเชื่อมต่อต่างๆพอร์ตต่างๆก็มีครบครันเลยนะและนี่คือมุมมองจากที่นั่งตอนหลังสู่ภายด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านห้องเครื่องพละกำลังบ้างดีกว่านะครับว่าจะแรงขนาดไหนไปชมกันครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับให้เครื่องยนต์มาที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับให้กำลังบิดอยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้าเลยนะครับตัวนี้สี่สูบด้วยถือว่าเล็กพริกขี้หนูเหยียบสะใจและประหยัดน้ำมันน่าดูเลยนะครับตัวนี้หนุ่มโจ้เชียร์อีกคันนึงเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ครับสรุปนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับส่งเพียงเดือนละ แปดพันห้าร้อย ต้นๆเท่านั้นเองโดยรวมแล้วถือว่าโอเคยังน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมยังไงก็ฝากเชียร์ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหนุ่มโจ้ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะใน อี พี ที่สิบ นี้นะครับผมโอเคเนาะอ่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับบริษัทสายพิณรถมือสองของเรานะครับตอนนี้ลูกค้าสามารถติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางแฟนเพจนะครับสายพิณรถมือสองนะครับอ่าหรือจะเป็นทางช่องทางของเว็บไซต์นะครับลูกค้าก็เข้าไปดูได้นะครับผมแล้วก็ลูกค้ายังสามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะลูกค้าก็ไปติดตามดูนะครับและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะและช่องทางใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับช่องทาง ไลน์ Official นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับเราจะลงรถแต่ละคันไว้ให้ลูกค้าดูนะนะครับยังไงวันนี้หนุ่มโจ้คนหน้ามนคนบางค้าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากมายขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมติดตามใน อี พี ที่สิบเอ็ดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ